ตั้งแต่เดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมา ได้เกิดปัญหาความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก่อให้เกิดความเสียหายในทุกๆด้าน เกิดผลกระทบกับประชาชนทุกคนทุกหมู่เหล่า เพื่อเป็นการตอบสนองต่อการแก้ไขความไม่สงบดังกล่าว จึงได้รับคำสั่งให้เคลื่อนย้ายกำลังพล พร้อมเครื่องจักรกลและยานพาหนะเข้าปฏิบัติงาน ณ บ้านวังกะพ้อ ตำบลการุบี อำเภอกะพ้อ จังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยได้กำหนดอำเภอกะพ้อเป็นพื้นที่เป้าหมายในการปฏิบัติงาน หลังจากนั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสี่ ได้ย้ายเข้าที่ตั้งแห่งใหม่ ณ พื้นที่บ้านนัดคอมิต หมู่ ห้า ตำบลน้ำดำ อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ตั้งหน่วยในปัจจุบัน นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ปฏิบัติงานโดยมีเป้าหมายรับผิดชอบพื้นที่จังหวัดปัตตานี มีภารกิจรับผิดชอบในการพัฒนาเพื่อความมั่นคง การช่วยเหลือประชาชนด้วยการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และการปฏิบัติงานด้านจิตวิทยา ตลอดจนภารกิจอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย ภายใต้ แปด แผนงานหลักของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย จะต้องมุ่งสู่ความสำเร็จของผลการปฏิบัติงาน สร้างความเชื่อมั่นและศรัทธาแก่ประชาชน ในด้านความรักชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ พร้อมทั้งพัฒนาคน ชุมชนพื้นที่ ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน มีความสมดุลแบบองค์รวม และเกื้อกูลต่อการป้องกันประเทศจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ
หาน้ำดื่มคนละทิศคนละทางแต่พอสร้างมาเนี่ยก็ จุดเดียวแล้วก็อยากขอบคุณทางเจ้าหน้าที่รัฐที่ช่วยสนับสนุนในการสร้างให้กับมัสยิด และก็ให้กับชาวบ้านที่ว่าที่ว่าไปมาทางถนนเนี่ย ดื่ม ลงมาละหมาดแล้วก็แวะมาดื่มน้ำเย็นๆครับ ต้องขอขอบคุณมากๆครับ
ครับก็ขอขอบคุณ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่ สี่สิบสี่ ครับ ที่ มาให้ทำเครื่องน้ำดื่มแล้วก็ ให้ประชาชนร่วมร่วมร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็เหมือนกับว่า ร่วมช่วยชาวบ้านในพื้นที่นะครับตำบลท่าคำชำก็ขอขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างคะตั้งแต่ที่หน่วยสนับสนุนกิจกรรมมาไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงแพะหรือว่าการปลูกผัก ในเอ่อตั้งแต่ปีหกหกเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ
ไหนช่วยเล่ามาให้ฟังหน่อยค่ะ
ดดีใจมากค่ะ ที่ หน่วยเขาให้มาให้แพะแล้วก็ให้
ค่ะ
ผักสวนครัว ให้มะนาวมะนาวก็ลูกดกมากปีนี้
ค่ะ เป็นยังไงคะมาพิเศษยังไงมะนาว
โอ้ มะนาวเนี่ยนะพันธุ์ดีลูกใหญ่
ค่ะ พันธุ์ดีลูกใหญ่อ๋อ
ใช่ลูกดก
ลูกดกด้วย
แล้วก็แพะนี่ลูกครั้งที่สองแล้ว
ค่ะ
อืม
ชุดที่สองกี่ตัวแล้วตอนนี้
ตอนนี้ก็ลูกสี่
ค่ะ
อ่าเจ็ดตัวกับแม่ ตัวผู้เราก็ขายไปแล้ว มันใหญ่แล้วมันดุด้วย ขายไปแล้วได้เกือบหมื่นหนึ่ง ขายตัวหนึ่งพันเจ็ดสองพันกว่า
แล้วของเป็นไงบ้างของที่หน่วยหน่วยหน่วยงานของเราให้เป็นไงบ้างคะดีไหมคะ
โอเคค่ะ ดีค่ะ เราพอใจนะทางเราพอใจมาก
ค่ะ
ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของเราตั้งแต่ที่หน่วยสนับสนุนมามีอะไรบ้างคะ
อ่า หลัก ๆ เลยนะคะ คือกะปิอะค่ะ
กะปิที่ที่ที่เห็นอยู่นี้ใช่ไหมคะที่โชว์นี้อยู่ค่ะอันนี้ราคาเท่าไหร่คะกระปุก
ค่ะ ใช่ค่ะคือ อันนี้กระปุกหนึ่ง เจ็ดสิบ บาทค่ะ
เจ็ดสิบบาทใช่ไหมคะ
ค่ะ ตั้งแต่ที่หน่วยสนับสนุนมาค่ะ ทำให้ อ่า เกิดการขยายโอกาสมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่า อ่า ทางหน่วยได้มีการสนับสนุนอาคาร ใช่ไหมคะอาคาร
อาคารค่ะ
แล้วก็วัส อ่า วัส อ่าอุปกรณ์อุปกรณ์
วั อุปกรณ์
วัสดุอุปกรณ์ต่าง ๆ ทำให้เราอะสามารถเพิ่มผลผลิตได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าเพิ่มกำลังในการผลิตได้มากขึ้น
ค่ะ คุณภาพชีวิตของคนบางละพาดีขึ้น อย่างเช่น อ่า ทางหน่วยได้สนับสนุนถนน ใช่ไหมคะ ถนนน่ะสามารถที่แบบทำให้
ค่ะ สัญจรไปมา
อ่าอ่า สัญจรไปมาได้ค่ะ ทำให้ชาวบ้านได้รับความสะดวกสบายในการเดินทางมากยิ่งขึ้นค่ะ
ผม ในฐานะประธานประธานกลุ่มขอขอบคุณบพสี่สี่เป็นอย่างมากครับที่อุดหนุนแล้วก็ ช่วยเหลือทุกด้านในทางด้านสัญจรก็ดีในทางด้านอาคารที่มอบให้ทางกลุ่มได้ต่อยอดต่อไปครับขอบคุณมาก